คารุโหติสคารโว ผู้เคารพผู้อื่น ย่อมมีผู้เคารพตนเอง สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำสองสายพันธุ์ ต้นห่อเงินห่อทอง ไม้มงคลไม้ประดับใบสวย เสริมดวงเรียกทรัพย์ เก็บเงินเก็บทองอยู่ นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ต้นห่อเงินห่อทอง ถือเป็นต้นไม้มงคลใบสวย แปลกตา เพราะมีความโดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ เป็นไม้แปลกหายาก เชื่อว่าห่อเงินห่อทองไม่ให้รั่วไหล ยิ่งใบห่อยิ่งช่วยเก็บเงินได้ ซึ่งปัจจุบันนะคะถือเป็นต้นไม้ที่นิยมปลูกเลี้ยงไว้ตามสวนทั้งภายในหรือภายนอกบ้าน หรือจะปลูกไว้ในกระถางเพื่อเป็นไม้ประดับ หรือปลูกไว้ในกระถางใช้ประดับบ้าน ตามร้านอาหาร ร้านกาแฟ สถานที่ทำงาน หรืออาจนำไปเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านใหม่ งานวันเกิด ตามวาระอื่นๆ ก็ถือว่าเป็นมงคลเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนั้นเขายังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ช่วยดูดซับสารพิษภายในตัวอาคาร เพิ่มบรรยากาศให้ร่มรื่นได้อีกด้วยค่ะ ความเชื่อเกี่ยวกับต้นห่อเงินห่อทองนั้นนะคะ ต้นห่อเงินห่อทองทั้งสองชนิดนี้ ถือเป็นต้นไม้มงคลค่ะ เพราะเขามีความเป็นนามมงคล และมีชื่อที่เป็นสิริมงคล มีความเชื่อว่า ถ้าหากบ้านใดปลูกไว้ จะช่วยป้องกันเงินทองรั่วไหล ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ มั่งมีเงินทอง โดยให้สังเกตดูที่ใบนะคะ ยิ่งใบห่อมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งแสดงถึงความเก็บเงินเก็บทองอยู่ เรียกทรัพย์และเก็บทรัพย์เก็บเงินไม่ให้ไหลออก อีกทั้งช่วยเสริมดวงการเงินให้แก่ผู้ปลูก ทั้งยังเป็นไม้เสี่ยงทายค่ะ เชื่อว่าหากต้นห่อเงินห่อทองออกดอก ก็จะทำให้มีโชคลาภและจะยิ่งส่งผลให้มีเงินมีทองมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนต้นห่อเงินห่อทองทั้งสองสายพันธุ์นี้ มีหน้าตาเป็นเช่นไร เราไปรับชมกันเลยค่ะ ชนิดที่ 1 ต้นห่อเงินห่อทอง หรือต้นบอนใบถ้วย ต้นบอนใบถ้วย หรือห่อเงินห่อทองนี้นะคะ ถือเป็นต้นไม้ตระกูล colocasia ค่ะ เป็นต้นไม้สกุลหนึ่งในวงอาราซิเย่ค่ะ ซึ่งแอดมินเชื่อว่ามีหลายๆท่านที่รู้จักกันดีนะคะ ต้นไม้ตระกูล colocasia ส่วนใหญ่จะปลูกไว้รับประทานค่ะ นั่นก็คือเผือกหรือบอนที่เรานำมาแกงนั่นเองค่ะ ต้นห่อเงินห่อทอง หรือต้นบอนใบถ้วยชนิดนี้นะคะ มีชื่อเรียกหลากหลาย อาทิ กระดาดดำใบถ้วย กระทุ้งฟ้า ห่อเงินห่อทอง บอน coffee cup หรือบอนถ้วยกาแฟค่ะ ในที่นี้แอดมินขออนุญาตใช้เป็นต้นบอนใบถ้วยแทนนะคะ ลักษณะของต้นบอนใบถ้วย หรือต้นห่อเงินห่อทองนั้น ใบของเขาจะเป็นใบเดี่ยวออกเวียนรอบต้นค่ะ แผ่นใบจะห่อเป็นรูปถ้วย ขอบใบเรียบธรรมดาไม่มีลวดลาย เกล็ดที่เส้นใบแล้วก็เส้นกระดูกใบจะเป็นสีดำนะคะ โคนก้านใบจะหุ้มประกบกันค่ะ ก้านใบเข้าจะยาว ส่วนลำต้นจะเป็นสีม่วงอมดำค่ะ ลำต้นนะคะ จะมีเง่ายาว มีไหลแตกออกเป็นกระจุกด้านล่าง ส่วนดอกนะคะ ดอกจะมีขนาดเล็กออกเป็นช่อบริเวณซอกใบ มีกาบประดับห่อหุ้มเป็นสีนวล ส่วนผลเป็นสีเขียวค่ะ ต้นบอนใบถ้วยนี้นะคะ เป็นไม้ริมน้ำหรือเป็นไม้น้ำ เขาจะชอบบริเวณที่มีน้ำท่วมขัง ชอบดินเหนียวหรือดินร่วนปนทราย แล้วก็เป็นพืชที่ชอบแสงแดดจัดค่ะ ถ้าเลี้ยงเขาในกระถางใหญ่ๆ วางไว้บริเวณที่ได้รับแดดเต็มที่ บำรุงด้วยปุ๋ยบัว 3-5 วันต่อครั้ง ต้นจะสูงได้ถึงเมตรเลยล่ะค่ะ และใบก็จะโตแน่นฟอร์มสวยมาก ส่วนการขยายพันธุ์ส่วนมากจะใช้วิธีการแยกหน่อ เมื่อต้นเริ่มแตกหน่อนะคะ หากต้องการจำนวนเยอะอาจจะใช้วิธีการปั่นตาค่ะ เรามาที่ต้นห่อเงินห่อทองชนิดที่2นะคะ ต้นห่อเงินห่อทอง หรือต้นนางกวักกลาย เป็นต้นไม้ตระกูล colocasia ค่ะ เขาอยู่ในสกุลอาราชิเย่ซึ่งเราเห็นต้นไม้ในตระกูลนี้กันดีนะคะ อาทิว่านแก้วหน้าม้า และว่านนางกวักค่ะ ต้นห่อเงินห่อทองนี้นะคะ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า นางกวักกลาย หรือกอบเงินกอบทอง เศียรนาคราช กวักกอบทรัพย์ หรือเศรษฐีกอบทรัพย์ค่ะ ลักษณะของต้นห่อเงินห่อทองชนิดนี้จะมีความโดดเด่นที่ใบค่ะ ใบเขาจะเป็นสีเขียวรูปหัวใจ ขอบใบจะเป็นหยักเป็นลอนสวยงามบิดไปบิดมา ขอบใบทั้งสองโค้งงอเข้าหากัน รูปร่างบิดเป็นเกลียวชูช่อ ดูแล้วคล้ายถุง ต้นห่อเงินห่อทองชนิดนี้นะคะ เขาจะมีหัวสะสมอาหารขนาดใหญ่อยู่ใต้ดินค่ะ ลำต้นจะมีสีเขียวเกิดจากกาบใบซ้อนกัน ปัจจุบันนิยมขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อ เขาชอบดินร่วนค่ะ อาจจะนำมาผสมกับวัสดุอินทรีย์ ได้แก่ใบก้ามปู ขุยมะพร้าว แกลบหมักขี้วัว สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยเพิ่มความร่วนซุย และเวลาปลูกควรวางถ่านดำรองก้นกระถางเพื่อให้ระบายน้ำได้ดี แต่อย่าให้น้ำขังนะคะ เวลารดน้ำ เพราะจะทำให้รากเน่า ต้นห่อเงินห่อทองเป็นต้นไม้ที่ชอบความชื้นค่ะ แต่เขาไม่ชอบให้น้ำแฉะ เวลาใส่ปุ๋ย ควรใส่ปุ๋ยอินทรีย์ หรือปุ๋ยคอก 3 เดือนต่อครั้ง วางเขาในจุดที่มีแดดส่องถึง แสงแดดรำไร และไม่ควรให้เขาโดนแสงแดดโดยตรงนะคะ เพราะจะทำให้ใบไหม้ได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากบ้านและสวน เรียบเรียงโดย KORAPI เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระความรู้ดีๆที่ KORAPI นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดมีปลูกไว้ที่บ้านแล้ว หรือยังไม่ปลูก หรือชื่นชอบต้นไม้ชนิดไหน อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ด้านล่าง แนะนำและแสดงความคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ เพื่อเป็นวิทยาทานกันมานะคะ หากชื่นชอบและถูกใจเนื้อหาสาระของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆก่อนใคร และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ